แซมสวัสดีนะครับผม มาแนะนำรถเข้าใหม่อีกสักหนึ่งรุ่นนะครับผมรถนี้เข้ามา2คันนะครับเท่าที่แซมเห็นณตอนนี้นะครับผมเหมือนเดิมครับราคายังไม่ประกาศนะครับราคามาจะรีบแจ้งเลยนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ Toyota Revo Pioneer 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมเครื่อง 2008 2.8 นะครับปี 2020 นะครับ สำหรับเจ้าคันนี้เลขไมล์ 130,000 นะครับผมปี 2020 เครื่อง 2008 นะ มาเริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยเห็นครับ โอ้ไฟหน้าแซมเปิดให้ครบๆเลยนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไฟส่องสว่างตอนกลางวันไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED รวมถึงไฟตัดหมอกด้วยนะครับสวยงาม เป็นหน้าโฉมปัจจุบันแล้วนะครับตัวนี้หน้าหล่อ นะครับตรงนี้เป็นโครเมียม ตัดกับสีดำ piano black สวยมากๆนะครับใหม่มากๆด้วยนะครับผม มาดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ สวยงามครับกทนี้นะครับ2931มาฟังเสียงเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกัน เครื่องยนต์ 2008 นะครับตัวนี้แรงม้า204แรงม้านะถ้าเป็นตัวนี้แล้วเป็น 4 wheel นะครับผมสำหรับคันนี้มาตรวจสอบฝากระโปรงหน้าไกลพร้อมๆกันเนี่ยสวยงามนะครับผม นี่ ห้องเครื่องแห้งๆล้างทำความสะอาดนี่ส่งมอบได้เลยนะครับผม เหมือนเดิมครับสติกเกอร์ยังอยู่นะ น็อตแก้มสวยงามนะครับผม คานนี่สวยงามรูคมๆ นะครับคมๆเลย ตัว L นะครับชัดๆสติกเกอร์นะครับ นี่ก็ตัว R นี่ครับคานสวยมากนะครับนี่สวยงามเลย นะครับผม มา เครื่องยนต์นี่สวยงามเลยนะครับไม่มีน้ำมันแห้งๆนะครับผม มา เหมือนเดิมครับปั๊มโตโยต้านะครับ อันนี้ในส่วนของน็อตฝากระโปรงไม่ขยับเลยหน้าเดิมครับคำนี้จะบอกว่าท้ายก็เดิมด้วยนะครับหน้าแก้มสวยๆมา 2,800 204 แรงม้านะครับเกียร์ออโต้ 4 wheel ขออนุญาตปิดฝากระโปรงนิดนึงครับผม มา ดูชัดๆหล่อๆไปพร้อมๆกัน หน้าหล่อนะครับสำหรับคันนี้เป็นแบบ4ประตูมีตัว Carry Boy นะ มาดูตรวจสอบยางกันหน่อย Bridgestone ครับสำหรับคันนี้ ยาง Bridgestone สัปดาห์ที่ 15 ปี 2023 นะครับนี่ครับเครื่องยนต์ 2.8 เป็น push start นะครับผมตัวนี้ smart keyless เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ เป็นเบาะหนังสวยงามครับ แอร์แบ็ก ด้านข้างคนขับ 2 ลูก รวมถึงคู่หน้าอีก 2 ลูกนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction เลย นี่ครับตรวจสอบไมล์กันหน่อย 132,524 กิโลเมตรที่ใช้ไป นะครับ ได้ push start นะครับ ได้ในส่วนของไฟหน้าออโต้ cruise control ด้วย นะครับ หน้าจอตัวล่าสุดแล้วครับ เป็นระบบสัมผัสนะ แอร์ออโต้มาเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยหลังกันหน่อย นะครับ มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อย นะครับ นี่ครับเกียร์ออโต้ นี่ครับระบบขับเคลื่อนนะครับ ขับ2 4 High 4 Low นะครับสวยงามมากๆคันนี้ล้างส่งมอบได้เลย มาดูสำเนาเล่มกันดีกว่า ปี 2022 ครับ นั่ง 2 ตอนท้ายบรรทุกนะครับ เครื่อง 2008 204 แรงม้านะครับระดับที่ 1 อาคเนย์แคปิตอลเหมือนเดิม นะครับผม มา กุญแจครบครบครับ 2 ชุดนะครับ ครบครบ ด้านท้ายแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับเนี่ย แอร์สำหรับผู้โดยสารโบผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ผ้าหลังคายังสวยงามเลยนะครับ ดูชัดซี นี่ครับ สะอาดเอี่ยมๆเลยนี่คือรถยังไม่ได้ล้างนะครับเพิ่งกลับเข้ามาเลยนะครับก็มีรอยนิดหน่อยนี่ครับ เหมือนรอยเบียดมานิดนึง ตรงนี้แค่ปัดก็พอครับไม่ต้องทำสีนะครับเดี๋ยวรถจะ เสียนะครับแนะนำแค่ปัดก็พอนะครับผมไม่ต้องทำสีนะครับเดี๋ยวสีไม่เหมือนกับตัวรถนะครับ นี่ด้านท้าย 4x4 ชัดเจนนะครับดิฟล็อก ไฟท้ายตัวใหม่เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดครับกล้องมองหลังมาจากโรงงานเรียบร้อย มาดูแครี่บอย นี่ครับ ท้ายเดิมๆกริบๆนะครับ 4L นะครับ น็อตสีแต้มจากโรงงานยังไม่ขยับเลยนะครับ นี่คมๆนะครับ สวยงามครับ 4R ชัดๆสวยงามมากครับคันนี้เข้ามา2คันนะครับ เดี๋ยวแซมพาไปดูอีกคันหนึ่งแต่อีกคันหนึ่งเลขไมล์จะมากกว่านี้เล็กน้อยแล้วคันนี้แต่ว่าคันนี้สวยกว่าแซมแนะนำคันนี้มากกว่า นี่ครับดู แหนบเนิบไม่เป็นสนิมนะครับ เซ็นเซอร์4จุดครับโทษทีครับฝั่งละ2 4จุดนะครับผม มาดูแหนบอีกฝั่งหนึ่งมั่งนะครับ สวยงามมากไม่เป็นสนิมเลยนะ นี่ก็อีกด้านท้ายอีกฝั่ง มา นี่นะครับ ถุงลม4ลูกนะครับแล้วก็นี่แผงข้างเป็นหนังเช่นกัน นะครับ อันนี้1คันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแซมพาไปดูอีกคันหนึ่ง ลูกค้าจำกทไว้นะครับ2931แต่ราคายังไม่มานะครับแซมบอกก่อนเดี๋ยวราคามารีบแจ้งเลยอีกคันหนึ่ง2937นะครับรุ่นเดียวกันปีเดียวกัน เครื่องเท่ากันนะครับ ดู นะครับเหมือนกันครับรถนี้เพิ่งเข้ามา อีกคันหนึ่งไมล์ใกล้เคียงกันครับ 131,823 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับปี 2020 มี 2 คันนะครับสำหรับรถนี้ ราคาเดี๋ยวแซมรีบแจ้งอัปเดตไปนะครับเป็นเครื่อง 2008 4 wheel เกียร์ออโต้204 แรงม้านะครับผมเป็น 4 ประตู นะครับผม แต่คันนี้จะมีตำหนิตรงนี้ครับต้องเปลี่ยนในส่วนของกระจกหน้าบังลมหน้านะครับมีรอยหินดีด นะครับผม รถจอดอยู่ที่แสมขาวนะครับบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม ถ้าราคามาแล้วแซมจะรีบอัปเดตกลับไปเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขออนุญาตฝากเบอร์โทรอีกครั้งครับ 086 354 3692 086 354 3692 โอเคไปแล้วสวัสดีครับผม